ครับ episode นี้ผมก็จะมาแนะนำโหมดของ Event Mode ครับผม เรามาดูกันครับว่าเล่นยังไง ครับผม กดเข้าไปเลยครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอ 2 เมนูครับ ก็คือเมนูซ้ายเป็นทัวร์นาเมนต์ครับ เมนูขวาก็จะเป็นแบบ Challenge ครับผม ก็เลือกแบบ Challenge ครับผม Challenge ก็จะมีด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 ครับ ด่าน 1 ก็ยิงให้ได้ 1 ประตู ด่าน 2 ยิงให้ได้ 2 ประตู ด่าน 3 ยิงให้ได้ 3 ประตูครับผม ถึงจะผ่านครับผม ก็เริ่มที่ด่าน 1 กันก่อนครับผม กดเข้าไปเลยครับผม สำหรับทีมที่เจอก็ คอมก็จะสุ่มให้เองครับ เป็น แต่ละสัปดาห์ของอีเวนต์นั้นๆครับนี้ก็จะเป็นทีมวิโรนาจากซีรีอาร์ครับผม ซึ่งถ้าชนะก็จะได้โกบอลนักฟุตบอล 1 คนครับผม กดโอเคเข้าไปเลยเล่นเริ่มเล่นครับ เนี่ยครับก็จะประกบคู่กันครับผม ตัวเลขด้านล่างนี้ก็ จะเป็นความแข็งแกร่งของทีมครับ กดเข้าไปครับผม ทีนี้ก็จะเจอ <coughs> จัดตัวผู้เล่นครับ ถ้าจะดูแผนการเล่นของคู่แข่งก็กดที่เมนูซ้ายล่างสุดครับ แล้วไปที่ขวาสุดครับ ก็จะเจอแผนการทำทีมของคู่แข่งเราว่าเป็นแผนอะไรเล่นแผนไหนลักษณะเนี่ยครับผม แต่แล้วก็กด back ครับ back ก็มา ส่วนถ้าเราไม่จัดทีมแล้วเราก็กด confirm เข้าไปเลยครับ ก็จะเข้าสู่เกมครับผม รอสักครู่ครับ ระบบก็จะกำลังลิงก์เข้าสู่ เกม การแข่งขันต่อไปครับ รอสักครู่หนึ่ง เมื่อเนี่ยครับมาแล้วครับ เมื่อเข้าไปก็จะเจอ ชื่อทีมครับผมที่เจอกัน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งตาครับผม นี่ครับกำลังเคลียร์ เริ่มเคลียร์ครับไม่ต้องสงสัยนะครับ ถ้ามันปุ่มหายไปครับผม อันนี้ปุ่มหายไปมันอาจจะ บังคับค่อนข้างจะยากครับ มันจะไม่เห็นปุ่มเรา อันนี้เราสามารถตั้งได้ครับผม การตั้งก็ให้กดที่ตัว plus ข้างบนเมนูด้านบนนะครับ เมนูขวาบนสุด นะครับ มันจะมี ให้กด อันนี้ผม ลอง test ดูครับผม แบบไม่ใช้ปุ่ม เนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็ไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่ Control Type ครับผม ตรงเมนูบนสุดครับผม Control Type ก็จะเจอ Advanced กับ Classic ให้เลือก Classic ครับผม แล้วก็กด Back มาครับ Back ครับผม ทีนี้ก็จะเจอปุ่มครับ ทีนี้ก็จะเล่นง่ายแล้ว ครับผม แย่งครับผม แล้วก็วิ่งส่งครับผม ส่งครับผม พาสส่งครับ ส่งชิงกันส่งครับ เอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้โยกโยกยิงครับผม ปัดได้ นี้ก็โชว์เล่นคร่าวๆแล้วกันครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปครับ แล้วตอนนี้ผมก็เลยขอตัดเป็นจบเลยแล้วกันผม ก็คือชนะ 2-0 ครับ แล้วก็กดออกมาครับ ทีนี้มันก็จะได้ค่าเงินครับประมาณ 1,800 ครับ ทีนี้ก็บอกต่างๆครับผม ก็มี expire ผู้จัดการทีม expire แล้วก็กดต่อสัญญาครับ โดยใช้เงินต่อที่ใช้ตัว G ครับ กดเข้าไปแล้วก็ renew ครับผม กดโอเคครับ เท่านี้ก็เท่ากับต่อสัญญาแล้วครับผม กด next ครับผม next แล้วก็รอครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็นรางวัลที่ได้ครับ เป็นโกบอลหนึ่งคนครับผม แล้วกดที่กล่องของขวัญครับ ครับ ก็จะกด receive all ครับผม ก็การยอมรับการรับของ ทีนี้เราก็จะไปดูการสุ่มตัวครับผม ก็ back ออกมาครับ ออกมาก็ไปที่ contact เมนู contact ด้านบนนะครับ ที่มี ก็ไปเข้าไปที่ event special ครับผม แล้วก็เลื่อนไปทางขวาสุดก็จะเจอ Go Ball กดเห็นฟรีไหมครับ ก็กดได้เลยครับผม แล้วก็ซ้ายครับผม ทีนี้ก็รอครับ รอลุ้นครับว่าจะได้ตัวนักฟุตบอลคนไหนมาครับผม มาแล้วครับผม เป็นทีมยูเวนตุสครับ เบอร์ 9 เบอร์ 9 เป็นใครไม่ได้ครับ เป็นโมราต้านั่นเองครับผม อาวาโล โมราต้าครับ เบอร์ 9 กด next ครับผม ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว แล้วก็กดออกไปได้เลยครับผม back ครับผม back ครับ ก็ไปที่โหมดเดิมเล่นเหมือนเดิมครับ ไปที่ Event Mode Copy Challenge แล้วก็ในนี้ไปสู่ด่านที่ 2 ครับ ด่านที่ 2 ก็ต้องยิง 2 ประตูให้ได้ครับ ถึงจะผ่านด่าน แล้วก็ได้ผู้เล่นเพิ่มเข้ามาครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คือจะไล่ด่านเก็บด่านไปครับ 1 ด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 นั่นเองครับผม ด่าน 2 ก็เป็นยิงให้ได้ 2 ประตูครับ อย่างที่โจทย์ก็ตั้งไว้ครับ ต้องยิงให้ได้ ถ้ายิงไม่ได้ก็คือไม่ผ่าน ก็ต้องกลับมาเล่นใหม่ลักษณะนั้นครับผม เข้าเลยก็กด process เข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับผม
Episode นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ